ครับ สวัสดีครับ เจอกันตอนเย็นๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ แหนแดงวัวเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือวันนี้นะครับ จะเอาไปปล่อยที่สระนะครับ จะเก็บไปปล่อยที่สระเพราะว่า แหนแดงนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ คือเขาขยายเร็วมากจริงๆนะครับ ผมซื้อมาสี่อ่า สี่กิโลเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สามสามกิโลนะครับสามกิโล สามกิโลนะครับ นะครับ ผมก็มาปล่อยในในในบ่อที่ผมเอามาอนุบาลไว้นะครับ แป๊บเดียวครับ ไม่น่าจะถึงน่าจะประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ คือผมก็ได้ขยายไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ อีกบ่อหนึ่ง ที่เคยให้ดูนะครับ แล้วทีนี้บ่อนี้เขาก็แน่นอีกแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าจะไปปล่อยที่สระใหญ่นะครับ แต่ผมก็เอาเอาไปปล่อยแล้วล่ะ ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่ได้ไปดูว่า มันโตหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ จะไปดูนะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ เพราะว่า มืดแล้วนะครับ เนี่ยครับวันนี้ผมเก็บ เก็บใส่ถังนะครับ ถังเบอร์สิบแปดนะครับ เกือบเกือบจะเต็มนะครับ น่าจะได้สักสองโลได้ สองสามโลได้อยู่นะครับ แล้วก็เหลือในในบ่อนี้ก็อีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยขนาดเก็บแล้วนะครับ ยังเหลือเยอะเลย โอเค ถือว่าเขาให้ผลผลิตที่เร็วมากเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ ผมว่ามันก็ยังโอเคนะครับ เพราะว่ามันคือมาปล่อยแล้ว เราให้ปุ๋ยขี้วัวนะครับ เอาขี้วัวมามาใส่ ในบ่อนะครับ ก็แค่นั้นก็ปล่อยทิ้งไว้เลย ไม่ต้องดูแลอะไรนะครับ อ่าโอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ